นะนี่คือลักษณะการทรมานประชาชน ชาวยูเครน ของรัฐบาลเซเลนสกี้นะครับ นะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งในปัจจุบันและก่อนหน้าที่รัสเซียจะส่งทหารไปปฏิบัติการนะครับ นะฮะ คลิปเหล่านี้เนี่ยมันออกมาหลังจากที่กองทัพรัสเซียส่งทหารไปปฏิบัติการในยูเครนแล้วนะครับแต่โดยปกติประจำวันแล้วเนี่ยตั้งแต่มีการโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการแต่งตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ รัฐบาลของเซเลนสกี้นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของอเมริกาเป็นหุ่นเชิดของอเมริกาเนี่ยนะครับ ได้ดำเนินนโยบายต่อต้านรัสเซียนะครับก็คือปลูกฝังประชาชนชาวยูเครนให้ต่อต้านรัสเซีย นะครับมองรัสเซียเป็นศัตรู นะครับแล้วก็พยายามเข่นฆ่าชาวรัสเซียที่อยู่ในเมืองมาริอูปอลนะครับ สื่อรัสเซียเคยมีการทำทำข่าวเอาไว้นะครับว่ามีประชาชนรัสเซียที่เสียชีวิตในขณะนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับซึ่งถ้าเราเช็คตามเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีตัวเลขนี้ขึ้นมานะครับแต่ความจริงแล้วมีมากไปกว่านั้นนะครับ นะฮะพูดง่ายๆว่าสงครามระหว่างรัฐบาล นีโอนาซีของเซเลนสกี้ได้ทำสงได้ทำกับ ได้ทำกับประชาชนรัสเซียในประเทศในประเทศยูเครนนะครับโดยเฉพาะประชาชนรัสเซียในเมืองมาริอูปอลกับประชาชนรัสเซียในเขตดอนบัสเนี่ยอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ตอนนี้ประชาชนชาวรัสเซีย ในยูเครนก็ได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาลรัสเซียนะครับก็อยู่ในระหว่างที่กำลังจะ ฟื้นฟูกันขึ้นนะครับ ฟื้นฟูสภาพจิตใจ ทุกอย่างนะครับ ฟื้นฟูสภาพจิตใจฟื้นฟูแล้วก็มีการส่งอาหารเข้าไปช่วยที่จริงมันมีคลิป ที่กองทัพรัสเซียส่งเสบียงอาหารเข้าไปช่วยประชาชนยูเครนนะครับ นำประชาชนยูเครนให้มาปักหลักอยู่กันเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มก้อนแล้วก็ ช่วยเหลือทางด้านทางด้านอาหารหรือปัจจัยสี่นะครับ นะฮะแล้วก็มีการช่วยเหลือคนที่ถูก ละเมิดสิทธิมนุษยชน เนี่ยถ้าดูคลิปเราจะเห็นได้ว่าวิธีการทรมานของ รัฐบาลเซเลนสกี้หรือรัฐบาลนีโอนาซีเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ป่าเถื่อนมากครับ นะ จินตนาการเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าถ้าถูกมัด ติดกับเสาอย่างเนี้ยตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราจะอยู่ยังไงครับ ตื่นเช้าขึ้นมาจะมีสภาพเป็นยังไงครับ นะฮะ เป็นศาลระบบศาลเตี้ยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทำกับประชาชนที่พูดภาษารัสเซียมีเชื้อสายรัสเซีย นะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ ขอให้จินตนาการว่าถ้าการก่อการร้ายหรือการละเมิดสิทธิ์แบบนี้มันมีมา เจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ยประชาชนชาวยูเครนที่เป็นเชื้อสายรัสเซียเขาอยู่กันยังไงก่อนหน้าที่รัสเซียจะส่งทหารไปปฏิบัติ ปฏิบัติการพิเศษนะครับ คือทำทำอย่าง โดยไม่เกรงกลัวเลยว่าโลกนี้ยังจะมี คนที่รักความเป็นธรรมอยู่นะครับถ้าสื่อพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพของพ่อพ่อลูกนะครับ โดนจับมันเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจว่าโดนลงโทษเพราะสาเหตุอะไรนะครับแต่ผูกมัด มือ นะครับเข้าหากันเข้าหาเสาในลักษณะแบบนี้นะครับนะตอนกลางคืนจะอยู่ยังไงอันนี้ก็คือสภาพการลงโทษต่างๆนะครับเป็นภาพที่ผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งนะครับ นะในสมัยที่ กองทัพรัสเซียยังไม่ได้เข้าไปปฏิบัติการที่มาริอูปอลนะครับ นะ รัสเซียจึงมีความเป็นธรรมอย่างเต็มที่ในการส่งทหารเข้าไปปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ ยกเว้นว่าคนที่ไม่รู้ข่าวเท่านั้นเองนะครับ ทำไมคนไทยถึงต่อต้านรัสเซีย ว่ารัสเซียมีเหตุผลอะไรในการรุกรานยูเครนก็เพราะว่าคนไทยเหล่านี้ไม่เคยไปศึกษาข้อเท็จจริงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับกองทัพนีโอนาซีเนี่ยจับประชาชนรูยูเครนมานะครับแล้วก็ยังเปิดเปียโนให้ฟังเลยครับเนี่ยประชาชนยูเครน นอน นะฮะ นอนคว่ำหน้านะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ถูกมัดมือไพล่หลัง นะครับน่าสงสารมากครับ สรุปก็คือว่าที่คนไทยเราต่อต้านกองทัพรัสเซียเข้าไปในยูเครนเป็นเพราะว่าคนไทยไม่รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังมันคืออะไร ไม่เคยไปศึกษาเลยว่าอเมริกาทำอะไรไว้กับ รัฐบาลเซเลนสกี้ก่อนหน้าที่รัสเซียจะส่งกองทัพเข้าไปถ้าคนไทยที่ยังพอมีสติสัมปชัญญะนะครับรู้จักแยกดีแยกชั่วเป็นสักหน่อยนึงนะครับ นะรู้จักดีว่าอะไรดีอะไรชั่วสักหน่อยเนี่ยไปศึกษาข้อมูลนะครับว่ารัฐบาลเซเลนสกี้เนี่ยทำอะไรต่อประชาชนชาวรัสเซีย นะครับหลังจากที่อเมริกาส่ง นะฮะคณะบุคคลไปดำเนินสงครามพันทางไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของยูเครนเสร็จแล้วนะครับรัฐบาลเซเลนสกี้ทำอะไรกับประชาชนชาวรัสเซียพูดภาษารัสเซียเชื้อสายรัสเซียในเมืองมาริอูปอลและก็ในเขตดอนบัสถ้าทุกคนได้ข้อมูลอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยทุกคนจะรู้สึกได้ว่ารัสเซียมีความชอบธรรมที่จะส่งทหารเข้าไป นะครับ